อิมานิมาแยมพันเตปินดาพตาณิสัพปริวารานิภิกขุสังคัสสาโอนุชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิบันดาพราปินาพตาณิสัพปริวารานิ ปฏิคันหาตูอัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะถ้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายอาหารบินทบาทกับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ถ้าแต่ท่านผู้เจริญขอพระสงฆ์จงได้โปรดรับซึ่งอาหารบิณฑบาตจัดทาของมันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นตลอดกาลและนานเทินเอวะเมวิโตธินังเปตานังอุกกกัปติอิธิตังปฏิสังตุมพางพิกะเมวัสมิจโตเพขุเรนตุสังกะปาจันโทพประโสยะทา

กัตถวัยะารันสิห์้าพ้องกันนะครับมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะติสารเนนะสหปัญจสิลานิยจามะ ตัติยัมปีไมยังหันเตวิสุงวิสุงลักขณนธะยะติสระเนนัสหะปันจัิลามียาจามาตติยัมปีไมยังหันเตวิสุงวิสุงลักขณนธะยะติสระเนนัสหะ

ติยัมปิสังฆังสาระนังขจามิตัติยัมปิพุทธังสาระนังขจามิตัติยัมปิพุทธังสาระนังขจามิตัติยัมปิธัมมังสาระนังขจามิตัติยัมปิธัมมังสาระนังขจามิ ตติยมีสังคังสาระังขจามิตติยมีสังขังสระนังขจามิิสัลลานะนังิอิตานะมัทวันติวานาิปัสสเวราณิอิขาปังตัมมาิยามิวานาติป a ส ธาปมบังสัมมาทิยามิอตินาธานาเวรามเีสิกาปัฏฐานสัมมาทิยามิอตินาธานาเวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ปะทภังกามาตยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปัทังสามาธิยัง Jatika patani Tir ena tukating nanti Tir ena pokatamatah Tir ena niputing nanti Tersamatir anwitu tatir पर तम को धम खाय सप संपदि सिदिया सपय विनाशाय परिताम को धम खलाम विपदि प्रतिभा सप संपति सपरो विनाशाय परिताम को धम खलाम सखे के जे क्रिखर चन्दे विमा ยามุนวรวจนังสาธุเมสุนันตุธรรมะสวัสดิ์ มัสการว่ายพระผู้ใฝ่การศึกษาวิชาลำ้ำฝึกอบรมพัฒนาเผยแพร่ธรรมเพื่อชี้นำเยาวชนเป็นคนดีจบบัณฑิตมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตรับปัญญาชีวิตเป็นสักขีพัฒนาคนพัฒนานานต่อการดีพระผู้มีแต่คำว่าได้ครับผมผู้อำนวยการส่วนงานบริหารวิชาการวิชาธรรมท่านสังสม ทั้งงานาติพระศาสนาบริการสังคมฝึกอบรมตามสไตล์ไทไวัยทีนสามสบหปีสิบหกพันสาวอารักตอน้อมนกไวยพรทุกหายสิ้นมั่นในธรรมของสเมเด็จองค์มุนินเจริญศีลสมาธิภาวนาอันนี้ันพระสงฆ์ทั้งนั้นได้เจริญพวุทธมูลเป็นทีน่เรียบร้อยลำดับตอไปจะได้กลับนีมนต์ทามหาเิทธล แล้วก็ตัวแทนพุทธศาสนิกชนได้เข้าภาวายพยาธยธรรมนะครับลำดับแรกกับเมตตาพระเด็จพระคุณท่านเจ้าคุณรองศาสตราจารย์ดรพระโสมผลพัฒนบัณฑิตถวายรูปที่หนึ่งพระเดชพระคุณรองศาสตราจารย์ดรพระเมธีธรรมจารย์อ่าพม่าที่ระถวายนะครับผู้เป็นเจ้าของวันเกิดนะครับการที่ม้วนท่านอาจารย์ดรพระทีลพงศ์นริโชต ได้เข้าวายประตูป,ปัจจัยทายธรรมเลิพระสงฆ์พร้อมด,ออด้วยเอกคุณพ่อคุณผมแสนพงคุณแม่ประนอมแสนผมครับได้เข้าเาวายพร้อมกับพระลูกชายครับยินดีนครับ ัที่สองถวายพระเกราคุนราชคุณรองศาสตราจารย์รพระเมธีธรรมจารย์รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนลและพัฒนาครับ ผู้ปันเจริญพรญาติโยมสาทุชนพุทบริษัททั้งหลายวันนี้พวกเราทั้งหลายได้มาชื่นชมวินดีมาแสดงความน้งใจต่อหลวงพี่โก้แม่ท่านพอ,อ,อกโก้พอ,อ,อทีรักผนริมโทลในโอกาส บุญหลายวันเกิดสามสิบหกปีถึงเช้านี้ก็ไม่ใช่ไม่เ,มเช้าหรอกหลายวันก่อนหน้านี้ก็อบอกว่า,าไม่ไม่ทำอะไรเ,ะเก่ียยวกันทำเถอะไม่เป็นไรทําบุญไม่ต้องไปอายทาบุญวันเกิดไม่ต้องไปอายเป็นการน่ารลลนึกถึงผู้มีพระคุณน่ารลลนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ และลึกนึกถึงคุณงามความดีได้บำเพ็ญคุณงามความดีมีจะบอกว่าเดี๋ยวต่อไปจะขึ้นป้ายใครเกิดวันไหนบ้านเราจะได้ฉันฟรีตลอดปีดนการเตือนนะเป็นต้นแบบที่ดีนะขึ้นป้ายเลยอยเช็นพ่อครูสุนทอเกิดเดือนไหนวันที่เท่าไหร่ เนี่ยกรจะได้เห็นว่าเออในรอบปีเนี่ยมีใครเกิดเดือนไหนบ้างเราจะได้มาชื่นชมยินดีด้วยกันนีมายินดีมาสแสดงความยินดีร่วมกันมีชีวิตพัฒนางานภาษาศาสานาร่วมกันเพราะฉะนั้นทําความดีไม่ต้องอายก็ได้แอบนี้ทําเลยไม่ต้องไปอายเนีขึ้นในรอบปีเราจะได้ฉันเ้้าฟรีตลอดทุกเดือนก็ไดนะ้ ง่ายง่ายง่ายๆายโยมนะแต่ว่าคนมาสวดอาจจะรูปแรกอาจจะไม่ได้ขึ้นกับเขาก็ได้เพราะฉะนั้นเน่ก็ถือว่าทำเป็นทำบุญทำบุญงาความดีนะนอกจากนั้นแล้วที่ท,ท่านพ่อฮอธีรพงศ์ยังถือว่าเป็นพระหนุมรุ่นใหม่ที่มีน้ำใจเสียสละ แล้วก็สอดคล้องกับการที่มหาจุฬาได้สร้างบัณฑิตสอดคล้องกับบัณฑิตของมหาจุฬาบัณฑิตของมหาจุฬาเนี่ยมีความรู้มีคุณธรรมนำสันติสุขมีความรู้มีคมุณธรมมรม,มนำสังคมสันติสุขหลวงพี่โก้โก็มีลักษณะเหมือนกับ ลักษณะบัญญตที่พึงประสงค์ของมหาตุลามีความรู้ดีมีพุทธธรรมด,ดีนำสังคมเสริมติสุขจางนั้นลแล้วลักษณะพิเศษก็คืออยู่นในองค์ประกอบทั้ง3อย่างนี้แหละมีความเสียสลนะมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงานต่อผู้วังคับบัญชาต่อองคอ์กรต่อมหาตุลาอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบ ของการทำงานใครจะทำาบทรไปรทำอะไรก็แล้วแต่ขอโก้ก็จะทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสบายๆเร่อว่าไม่เร่งรีบแต่ก็เสร็จนะไปเรื่อยๆบริหารจิตแบบสบายๆนะแต่ไม่อยู่ในขั้นเฉยชานะเรียกว่าบริหารจิตแบบสบายทุกอย่างสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้เรียกว่า เป็นผู้ที่ถึงพร้อมว้องค์ประกอบทั้งสามอย่างความรู้ดีมีคุณธรรมนำสัคงคมสันติสุขและจะเป็นหัวหน้าทีมวิทยากรนอกจะกทำงานบริหารของมหาวิทยาลัยที่ได้รับหมายแล้วเวลามีอบรมต่างๆ็พวก็ต้องเสียสละเป็นหัวหน้าทีมหัวหน้าคณนะนำพาไปอบรมตามชุมชนตามชนบทตามโรงเรียนต่างๆ เรียกว่าจำถ้าคิดเป็นปริมาณก็มากนับไม่ถ้วนในเชิงของคุณธรรมจริยธรรมก็เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สําคัญของหมหาวิลาถ้าเรามีพระมีผู้ที่เป็นต้นแบบเช่นนี้ก็ควรจะให้กําลังใจซึ่งกันและกันราะฉะนั้นในานามของผู้บริหารผู้วิจาราท์ทงบฏิบปตะชิตและกระหักอยางโยสาทุชนทุกทุกท่านก็ขอ อาอ้ิงเงาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีพระคุณประสิทธิรัตน์ตรายให้เราภาษาวีรกาธาพระองค์ทรงเดชประสิทหมายกับพระเจ้าจรเบื่อคอยให้ท่านบอเทียพงนรินโทมีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงเข้มแข็งที่ได้เสียสละทำงานเพื่อพระพุทธศาสนา เพื่อมหาวิทยาลัยของพวกเราขอ,อจงเจริญในร,ร,รูปธรรมพระองค์สมเด็จพระสมัมมาสัมพุทธเจ้าตลอ,อดการรักนานเถิอสาธุในโอ,อกาสน,นี้ท่านพอาจารย์ธีระภูมินทร์พรหมิลประสงค์จะถวายจะมอบทุนการศึกษาให้กับลูกๆกนักเรียนแล้วก็ทีมทั้รับผู้ขอการดีนะครับอันดนี้เชิญน้องน้องเสียงนะ ที่ได้เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนปี64ที่ผ่านมานะครับได้เข้ารับทุนการศึกษาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณรองอธิการบดีนะครับนี <Okay. S 1> ่เลยครับน้องน้องเสียงโฟโต้นะรครับผลท่านเจ้าคุณรองอธิการบดีท่ได้มอบของเป็นกำลังใจให้กับผู้มีการ ธีระพงศ์อดิโนนะครับเป็นหลวงพ่อพระพุทธบาลนะครับสอกับหลวงหลวงหลวงเป็นหมอเป็นหมอพระภูมิปยัตเอ่อพระเดชพระคุณอาจารย์พระครูปริปยัติธรรมวงศ์นะครับได้ได้มอบให้เขาด้วยนะครับท่านอาจารย์ธีระพงศ์ในฐานะอภาลันชายด้วยนะครับอยู่ด้วยกันตั้งแต่บรรพชาอุปสมบทมานะครับ 2, อันดับสองน้องเสียงลัดต่อมาน้องเสียงเตยหนึ่งนะครับต่อไปเสียงเซนอนนะครับจะฝากตรวเบื้องเ,เ,เรื่องโรงแรมมันสิเหมือนด,ดีเออมันก็ได้สมกัรดีจะไปอ่านกันเด้เอน้องเสียง,งกาย,กายต่อไปทีมง,งานผู้บอการดีนะครับให้ทำงานสนองงาน ท่านรองอธิการบดีท่านผู้มีการแล้วก็สนองงานมหาวิทยาลัยอันนี้ก็เป็นปีหนึ่งครับยังไม่ได้เข้ามาเรียนนะครับอิโตตินังเปตานังอุปกปะเตปิติตังปฏิตังสุมหังกิปเมวัตมิจันโตตะเอตุเรนโตสังกัปปะจันโทปนันโตยัตถามนิโชติลา ¡Gracias!